นะครับพบกับเลี้ยงกบ ในถังซัก ถังเสื้อผ้าลังเสื้อผ้านะครับอันนี้อายุประมาณ1 เดือน ก็ตัวใหญ่แล้วครับประมาณ2 นิ้ว ประมาณ2 นิ้วคนนะครับ อันนี้เลี้ยงง่ายๆนะครับมีแค่น้ำกับกบลูกอ๊อด ตัวใหญ่แล้วครับประมาณ1 เดือน ว่าอีกประมาณ2 เดือนก็น่าจะ รับประทานได้นะครับกบ ใหญ่จริงๆ นี่ครับ ลังเสื้อผ้า อุปกรณ์ก็มีแค่ลังเสื้อผ้ากับตาข่าย กันกระโดดนะครับ ป้องกันการกระโดดออก อาหารก็ใช้อาหารกบธรรมดา เนี่ยครับกบ อายุประมาณ1 เดือน ก็ให้อาหารกบธรรมดาแล้วก็เติมน้ำนิดหน่อยประมาณ3 ใน 4นะครับ3 ใน 4ของถังซักถัง ลังผ้านะครับ เลี้ยงง่ายโตไว ถ้าเวลาไม่มีเวลาก็เราใช้ฝาปิดนะครับ รีวิว